เป็นมือกล้องเด้ สบายดีพี่น้อง <laughs> สบายดีสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องชั่งไผ่ล้อมพี่น้องสบายดีกันตอนแลงๆพี่น้องตอนนี้อยู่ตลาดกิ่งเพชรเนาะ หากะได้มาเลาะตลาด บ่ได้มาเลาะตลาดเป็นเป็น สองสาม เดือนแล้วบ่ แต่โดดเลยเนาะพี่น้องบ่ได้มาเลาะตลาดเพราะว่าบ่ได้หยุด มื้อนี้ได้หยุดงานกันเลยมาเลาะซื้อกับข้าวอยู่ตลาด ตลาดเขาเอิ้นตลาดกิ่งเพชรเลยเนาะ ไป อยากกินมักทุเรียนเนี่ยเลือกดูทุเรียน คนหลายดิพี่น้องวันนี้จักมาได้ไส ทั้งรถทั้งคน บักทุเรียนกำลังระบาดพี่น้องวันนี้ เขาขายยังไง
เออเป็นที่ต้มกันแหละแล้วก็ส่งรูปร้องไห้มาสักพักไปเจอไอ้ต้นที่มันยกมันอะไรอ่ะส่งรูปไอ้ที่ยกแขนมา
กีบหนึ่งนะ อ๋อสามร้อยสามสิบ
แต่ว่าไม่รู้รับไปคันก่อนแต่เพื่อไม่รู้ว่าตอนเย็นน่ะอาจจะถ้าว่าอาจจะนะถ้าเย็บไปก็อาจจะ
สามร้อย
เขาอย่างนั้น
กินลงว่าสามร้อย เออหมักหมักทุเรียนนี่แพงเลยพี่น้องโอ้แพงสุดๆเลยทุเรียนนี่ ลูกหนึ่งนี่เป็นเป็นพันก็มี ลิงหล่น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  ระวังหล่น หล่นคนหลายเลย แพงคักแพงแหน่เลย แพงของแซ่บ ของแซ่บของหายาก บวนของหายากของเก็บยาก <laughs> มีแต่สามร้อยห้าสิบขึ้นเลยทุเรียน รู้สึกรู้สึกว่าคนหลายเนาะมื้อนี้ บุ้ยมักม่วงก็ซอม่วงเซนบ้านเฮาเนาะ เฮ้ยไก่ย่างปลาไก่ย่างปลาดุกอันนี้ปิ้งฉัน ปลาเผาปลาดุกมีเบิด ปลาต้องเขียดเลยอยากเด้ ปลาปลารสทอดก็มีอันนี้ปลาเค็มบ่ <coughs> ปลาเขียดแห้งอยากได้ปะ <coughs> อันนี้ก้อยหนัง
ค่อยนั่ง
แม่นบ่ก้อยหนัง อืมตาแซ่บเลย เอาเขียดแห้งกับก้อยหนังบ่
เอาทุกอย่าง
อันนี้ขายยังไงฮะ
เออเขียน
ฮะ ลึก ไม่ค่าบ่ว่าง
ขายสี่สิบบาท
สี่สิบบาท อ๋อใส่ถุงบ่ เจ้าสิเอาจั่งใด
ข่อยสิเอาตำ
ฮะ
ตำ กับหมูย่างข่อย
ก้อยหนังกับอันนี้บ่
แล้วก็
ทรงสิแซ่บอยู่เอาอันนี้ครับ เขียด
เขาเรียกเขียด
เอ้าก็เขียด <laughs> เอิ้นหยังเอิ้นหยัง
แซ่บ
อันนี้อันนี้ก้อยหนังบ่ อันขายนะครับ
ขายถุงละ
อ่าเอาถุงหนึ่งครับ เอาก้อยหนังกับ เขียด ก้อยหนังงัว
จะมีเงินสดบ่
บ่มีมีแต่สแกน
ไปกินที่สแกน ได้เลยครับ
ฮะ เอาหนังถุงหนึ่งเขียดถุงหนึ่ง เดี๋ยวซื้อกับข้าวก่อน คือนะ เออคือเลยเป็นมือกล้องคือเลย
โอ้แม่ไป
สแกน ก้อยหนังบ้านเฮาพี่น้อง เออ แซ่บ
โอ้กินแหละ
กินลองเบิ่งบ่นะ
เออ
เขียดกล้อง อืม นะครับ อืมแซ่บอยู่ ไอ้กล้อง หรือสิเป็นมือกล้องให้บ่ โอ้เขียดแซ่บพี่น้องกรอบคักเลย เฮ้ย เอาตำร้านนั้นก็ได้เหรอ ไปไป โอ้กรอบคักว่ะพี่น้อง เขียดน้อยเขียดน้อยบ้านเฮานะ แซ่บ นี่ <laughs> อืมกรอบคักว่ะ บ่ได้มาเลาะแต่โดนแล้วพี่น้อง มาแต่ฮอดฝั่งนะ คอยสิบสอง กรอบบ่ กรอบคักเนาะ เขาเขาเฮ็ดแซ่บเลยพี่น้องเขาทอดเขียดน้อยบ้านเฮาเลยเนาะไปเยี่ยงกลางคืนน่ะนะ
ไม่เขียดเขาเรียก
เฮ้
ไม่เขาเรียกเหรอเขาจะมาแต่เถอะ
หน้าคือกันเลย <coughs> เอ้า แซ่บเนาะ ไป อยากกินอาหารบ้านเฮาแต่โดนเลยพี่น้องบ่ค่อยมี อยากกินซั่วกบเนาะซื้อกบมาซั่วกิน เอาตำบ่ ได้ก้อยหนังได้เขียดแล้วก็ได้หมูปิ้งหมูย่าง แล้วก็เอา เอา เราบ่ได้มานะมื้อนี้
บอก
เอาตำยายบ่ได้มาเออเอาข้าวเหนียว
ถามบอก
อืม เอาร้านลาบบ่มาพี่น้องร้านส้มตำ จักบาทครับ สัก เอา ครับผม <laughs> ยูทูบเบอร์บ่ <laughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวกลับไปเนาะร้านนั่นยายอันที่เคยมาซื้ออะบ่บ่เลาบ่มามื้อนี้ จักเลาไปไสแต่เก่าเลาก็บ่เคยปิดร้านเนาะ ช่วงช่วงค่ำๆน่ะคนมันสิหลาย เป็นมือกล้องให้ดู เอามาเอากิน บ่มีซื้อร้านน่ะบ่ร้านนั้นยาย
อืม
เอาตำแซ่บ ยัง ตัวไหนตัวไหนถือมาได้ถือกล้องเดี๋ยวสิล่มเดี๋ยวถือเอง ตลาดกิ่งเพชร บ่ได้ถ่ายคลิปแต่โดนเนาะจักได้จับกล้องอะแบบ <laughs> เขินๆบ่วันเขินกล้องเจ้าของบ่
กินบ่หมักโม
ฮะอยากกินหมากไม้บ่แตงโมบ่
กินบ่
เอาได้ไหมแคนตาลูปมือวันหยุดหรือมือใช้เงินนี่เอาดีๆ <laughs> มื้อวันหยุดหรือมื้อใช้เงินรถก็หลายใช่บ่ไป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 นี่สีสดเลยเอาหยัง
หมักโมกับกินหมักโม
มะละกอบ่
ได้หมด
โมสองชมพู่หนึ่งทุเรียนลูก
สีสดคักเลยเนาะจะเอาจั่งใด
ช่วงนี้มะม่วงมันไม่มีเหรอ
เฮ้ยอยากกินบักหุ่ง
ฮะ
จักบาทวะน่ะมีเงินบ่
คืออะไร มันมันไหมล่ะ
อ๋อเรามีแต่พร้อมเพย์ต้องมีสแกนจ่ายเหรออ๋อเฮ้มีสแกนอยู่ดีเอาเลยสั่งแล้วนะเอายัง
เอามักโมจ้ะ
เอาหมักหมู
มักโมเบอร์เบอร์กับโมกับเลย
มีบ่เปิดดูกระเป๋านะเปิดดู
บ่
มีกระเป๋าบ่มีเงินยอมเด้ <coughs> ตึกนี่เป็นตาอยู่เนาะนี่คือสิแพงว่ะเป็นตาอยู่คักเลยพี่น้องอยู่ซอยสิบมันหนักส่วนหลายมันอยากแพงอยู่แถวนี้
ว่าจะกินเขียด
ฮะ
จะกินเขียด
อ่ะ
คือหน่อยมันก็จะเขียด
สี่สิบสี่สิบบาทเลยแซ่บเนาะหรือว่าเป็นญ้อนเราบ่ได้กินแต่โดนวะแบบกินแล้วมันแซ่บเลย
เหมือนหิวข้าว
เออหิวข้าวก็มีส่วนแต่ว่าแซ่บอีหลีเดะพี่น้องมันกรอบแบบกรอบนุ่มๆอะเนาะคือบ้านเราแบบตากแห้งแล้วมาทอดอะนะตากตากแห้งตากเขียดแห้งนี่ก็มาทอดกินน่ะแซ่บเลยมันกรอบ <coughs> กินเขียดเนี่ยหน้าคือเขียดเลยอืม เอาแตงโมอย่างเดียวบ่แตงโมกับมะม่วง
จ้าสวัสดีนะคะ
เบิ่ง <laughs> บ่ฮอดห้องจักเทื่อดอกกินเขียดโอ้มันติดกันเลย
ทดลองก่อนไม่เกิดอร่อย
มันเนาะ
กี่เดือนแล้วลูก
ไหน
เก้าเลย เอาเลยครับ
ไม่เที่ยว
ติดนี่มันติด
ติดติดเสื้อ
ลง
ให้ลูกไปแล้ว
โอ้ยหล่นแล้ว
ลูกลูกลูกเท่าไหร่
ไม่ทันแล้วพ่อค้า
โอ้เรา เราขายดีโพด
บอกว่า
ฮะ
บอกว่า
เอาลูกเดียวบ่
แมวนี่กินหนึ่ง
แตงโมกับมะม่วงครับ
จ้าแล้วค่ะ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่นะ
สี่สิบนี่จ้ะ
เอาเน็ตนี่ครับโอเคสแกนประมาณจักเทื่อแล้วมื้อนี้ <laughs> หลายเทื่อ
สับปะรดด้วยไหมสับปะรดด้วยใช่ไหม
มาสิหิวโอ้โซเหนืออีก
อ่า
พ่อค้าบ่ทันแล้ว ขายดีพี่น้องเพราะว่ามันร้อนเนาะอากาศร้อนกินหมากไม้เย็นๆ ขอบคุณครับ ไป กลับพี่น้องไปหากินข้าว มื้อนี้หยุดนอนจนฮอดสี่โมงแลงพี่น้อง <laughs> สี่โมงแลงลุกมาซื้อกับข้าว กลับไปกินอยู่ห้อง เมื่อยพี่น้องเฮ็ดงานเฮ็ดงานทุกมื้อนี่มันร้านช่วงนี้ร้านขายดีเนาะ เมื่อยลูกค้าเข้าแต่สิบเอ็ดโมงฮอดสี่ทุ่ม วันหยุดก็พอได้นอนพักผ่อน ปิง ฮะ
มื้อนี้ได้อิหยังบ้าง
ฝนตกเลยพี่น้องใช้ถ่ายกล้อง
ได้หมากโมหมากโม
ไป ฝนตกสองสามมื้อแล้วเมื่อคืนนี่ก็ตกตก อยู่บ้านเราตกหรือบ่ซั่นตกแล้วเนาะ
บ่
ฮอดยามสิหว่านกล้า